สวัสดีครับทุกคนครับและในวันนี้ฮะอยู่กับโอ๊ตครับแล้วก็ช่องของเราเชียงใหม่เลิฟโฮมครับที่เราจะพาทุกท่านนะฮะมารับชมบ้านสวยๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้ฮะโอ๊ตก็พาทุกท่านนะครับมารับชมบ้านสวยๆหลังนี้นะฮะข้างหลังโอ๊ตนี่เองนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าสวยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานภายในก็ดีนะครับราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับมินิมอลนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นที่ใช้ไม้เข้ามาเป็นการตกแต่ง interior ภายในนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูมี mood and tone ที่ดูสวยงามครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านหน้ากว้างเห็นไหมฮะบ้านเนี่ยน่าจะกว้างมากนะครับทำให้ฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เป็นบ้านพูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำด้วยนะครับสำหรับหน้าตาของบ้านหลังนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนตามมาเลยฮะ ทุกคนครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทำเลที่ตั้งเขาจะอยู่ในเส้นอำเภอหางดงนะครับทางไปอำเภอหางดงเลยห่างจากสนามบินไม่ไกลนะฮะหมู่บ้านนี้เนี่ยก็จะมีบ้านอยู่มากมายเลยนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับสำหรับตัวบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่ามีความพิเศษเพราะว่าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นที่มีหน้ากว้างมากๆเลยนะฮะตัวหน้ากว้างเนี่ยประมาณสัก22 เมตรเลยนะครับทำให้การดีไซน์ของเขาเนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยดู OR นะครับดูใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลย พื้นที่ดินของเขานะครับอยู่ที่ 98 ตารางวาฮะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดภายในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 340 ตารางเมตรครับมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 4 ห้องน้ำครับสำหรับบริเวณนี้นะฮะโซนแรกที่เราจะมาดูกันก็จะเป็นบริเวณของโรงจอดรถนะครับตรงนี้เนี่ยจะสามารถรองรับการจอดรถได้ประมาณ 2 คันครับในบริเวณของส่วนโรงจอดรถนะครับก็จะมีประตูทางเข้าบ้านนะครับที่เป็นประตูเล็กนะฮะสามารถเดินเข้าประตูทางนี้ได้นะครับแต่ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีประตูหลักอีกประตูหนึ่งนะครับที่อยู่โซนบริเวณตรงนี้เลยนะฮะตรงกลางบ้านครับตรงส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนนะครับที่เขาได้จัดสวนเอาไว้ผมบอกเลยว่าสวนเนี่ยจัดเอาไว้ได้ดีมากนะครับไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปครับบริเวณโดยรอบบ้านนะฮะก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมีที่ดิน 98 ตารางวาแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับและบริเวณนี้นะฮะคือส่วนแรกนะครับเมื่อเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะฮะตรงส่วนนี้จะเป็นโถงกว้างๆเลยนะครับตรงโถงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโถงแบบ double ceiling นะครับคือ double space แบบสูงและโล่งมากเมื่อคุณเปิดบ้านเข้ามานะครับจะทำให้เฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้ดูใหญ่จังเพราะเขาทำพื้นที่ตัวบ้านเนี่ยให้ดูกว้างนะครับแล้วก็ดูสว่างมากๆเพราะเขาใช้กระจกเยอะครับ การตกแต่งดีไซน์ภายในบ้านเนี่ยเขาพยายามใช้สีในกลุ่ม earth tone นะครับมาตกแต่งเอาไว้นะฮะตัวบ้านเนี่ยเป็นสไตล์ modern ก็จริงนะครับแต่ว่าเขาพยายามใช้ไม้นะครับตกแต่งเพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยดูเรียบง่ายนะครับแล้วก็ดูเป็นสไตล์ออกมินิมอลหน่อยทำให้ตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ดูหนักจนเกินไปการอยู่อาศัยก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้ฮะที่โอ๊ตพาเดินเข้ามาดูครับก็จะเป็นบริเวณโถง living นะครับแล้วก็เป็นโซน dining area ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องกว้างๆเลยนะครับที่รวม3ส่วนเข้าด้วยกันครับบริเวณโซนแรกนะครับก็จะเป็นบริเวณของส่วน living นะครับที่เขาได้ตกแต่งเอาไว้ตรงนี้นะครับทำเป็น built-in นะฮะเป็นสี earth tone เป็นสีไม้นะครับอ่อนๆหน่อยแล้วก็วางโซฟาไว้ก็โซนนั่งดูทีวีนะครับชิลๆนั่งรับแขกตรงบริเวณส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณเห็นอยู่แล้วนะฮะอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำครับตรงนี้เนี่ยคุณก็จะทำให้คุณมองเห็นทั้งสระว่ายน้ำเห็นน้ำนะครับแล้วก็เห็นทางฝั่งสวนครับตัวบ้านเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเขาใช้กระจกทั้งสองด้านเลยทำให้เมื่อกลางวันเนี่ยเราเปิดออกมานะครับก็จะโอ้สว่างมากเลยบ้านเนี่ยจะได้ดูไม่อึดอัดไม่อุดอู้จนเกินไปครับ ถ้าใครชอบบ้านสไตล์นี้นะฮะโอ๊ตก็อยากจะให้มาดูก่อนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าใครมานั่งอยู่โซนบริเวณตรงนี้เนี่ยคุณก็จะชอบเหมือนผมเลยนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยกระจกเยอะๆอย่างนี้มันคือข้อดีคือมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยครับแล้วก็ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวคุณก็สามารถปิดผ้าม่านแต่ละส่วนแต่ละจุดได้ครับแล้วก็ถัดมาครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนรับประทานอาหารนะฮะตรงนี้ที่จริงเนี่ยสามารถจะวางโต๊ะรับประทานอาหารที่ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับถ้าคุณต้องการโต๊ะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ6ที่นั่งนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับกับการใช้งานในปัจจุบันครับ โซนถัดมาจากโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ island นะฮะแล้วก็เป็นโซนครัวยุโรปเล็กๆครับตรงบริเวณนี้เขาได้จัดเตรียมนะครับทำเป็นครัวยุโรปทำอาหาร breakfast ยามเช้าหรืออาหารที่กลิ่นไม่แรงมากนะครับมีเตาอบนะครับเตาไมโครเวฟนะฮะแล้วก็มีหูดูดควันตรงนี้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเล็กๆครับคุณสามารถมานั่งทำออมเล็ตไข่ดาวนะครับกินยามเช้าตรงนี้ได้นะฮะก็กินไปนั่งชมวิวสระว่ายน้ำชมสวนนะครับใช้ feeling ในยามเช้าเนี่ยได้ดีมากแล้วก็ถัดมาครับเราจะมาดูในส่วนของสระว่ายน้ำตรงบริเวณนี้นะฮะสระว่ายน้ำเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีกว้างคูณยาวเนี่ยจะอยู่ที่3คูณ10 เมตรนะครับลึกของสระว่ายน้ำเนี่ยประมาณสัก 1.2 เมตรครับแล้วก็สระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะก็จะเป็นระบบเกลือนะครับสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยจะอยู่ส่วนของหลังบ้านเลยทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากนะครับคุณสามารถมาเล่นน้ำนะครับแล้วก็สำหรับเด็กๆสำหรับคนภายในบ้านนะฮะแล้วก็มานั่ง feel นั่งพักผ่อนตรงโซนบริเวณนี้เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะครับผมชอบบริเวณตรงนี้มากเขาจัดเตรียมตรงบริเวณนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีในเรื่องของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนบริเวณนี้ครับ ถัดมาครับเข้ามาภายในบ้านกันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวโอ๊ตจะพามาดูส่วนถัดไปนะครับส่วนถัดไปที่โอ๊ตจะพาทุกท่านมาดูกันก็จะเป็นบริเวณของ1ห้องนอนนะครับก็คือห้องนอนชั้นล่างตรงนี้นะฮะห้องนอนตรงนี้คุณเห็นอยู่แล้วครับว่าจะเป็นห้องโล่งๆนะครับเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์เอาไว้นะครับเพราะว่าเขาต้องการให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถ create เองได้ว่าคุณจะปรับห้องนี้เป็นห้องอะไรนะครับถ้าใครอยากทำเป็นห้องนอนข้างล่างก็สามารถทำได้หรือถ้าใครไม่ต้องการนะครับคุณสามารถปรับห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องทำงานก็ได้สำหรับคนที่ต้องทำงานที่บ้านหรือ work from home เนี่ยคุณก็สามารถปรับห้องนี้มาเป็นห้องทำงานได้แล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะสามารถเดินทะลุออกไปตรงโซนบริเวณของสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ห้องนี้ครับก็จะมีห้องน้ำภายในตัวนะครับก็คือห้องนี้นั่นเองฮะ โซนถัดมาครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพามาดูส่วนบริเวณนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนบริเวณของครัวไทยนะครับคุณสามารถ decorate ตรงนี้เองได้เลยว่าคุณอยากตกแต่งครัวไทยตรงนี้เป็นยังไงเขาก็ได้ทำเป็นเคาน์เตอร์เอาไว้ให้นะครับแต่คุณสามารถที่จะมาลงพวกเกี่ยวกับเตาแก๊สนะครับหรือการทำอาหารตรงโซนบริเวณนี้ได้เหมือนกันครับ ถัดมานะครับติดกับครัวไทยก็จะมีประตูออกไปโซนบริเวณด้านหลังบ้านตรงนี้โซนตรงนี้เนี่ยก็จัดเตรียมเอาไว้ทำเป็นโซนซักล้างนะครับสามารถวาง เครื่องซักผ้าหรือเตาอบผ้าในบริเวณนี้ได้ครับ และภาพตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของฟลอร์แปลนชั้น1นะครับ โซนถัดไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูส่วนบริเวณชั้น2กันต่อครับ ขึ้นมาตรงบริเวณชั้น2ครับบนชั้น2เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด2ห้องนอนนะครับแต่ว่าทั้ง2ห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้ง2ห้องเลยนะครับบนชั้น2เนี่ยเขาก็ตกแต่งตรงส่วนบริเวณนี้จะเป็นส่วนทางเดินนะครับที่เชื่อมกันระหว่าง2ห้องนอนครับในบริเวณของห้องนอนแรกนะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพามาดูบริเวณห้องนอน master ก่อนนะครับคือเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนี้ครับ สำหรับห้องนอนนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเขาจะมีอยู่ด้วยกัน2ห้องคือเขาแบ่งเอาไว้2โซนครับโซนแรกเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาตรงบริเวณตรงนี้เลยนะฮะก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet หรือโซนแต่งตัวนั่นเองตรงบริเวณตรงนี้ก็เขาทำ built-in นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โซนโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้ให้ห้องนี้เนี่ยรวมในส่วนของห้องน้ำไว้ด้วยครับสำหรับห้องนี้ถ้าใครต้องการติดตั้งหรือทำ built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเพราะว่าอาจจะตู้เสื้อผ้าน้อยไปคุณสามารถติดตั้งตู้เสื้อผ้าเพิ่มได้นะครับตามที่คุณต้องการได้เลยฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีตู้เสื้อผ้าเอาไว้ให้แล้วนะครับทั้งสองฟากนะครับเป็นเบื้องต้นเอาไว้แล้วครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำภายในห้องนอนนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีแบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้นะครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ภายในห้องน้ำนะครับก็ตกแต่งดีไซน์เอาไว้ได้อย่างสวยงามลงตัวมากนะครับทำระบบน้ำร้อนน้ำเย็นเอาไว้หมดนะครับตัวเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยก็จะอยู่ใต้อ่างล้างหน้าตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนถัดมาครับจากห้อง walk-in closet นะฮะก็จะเป็นบริเวณของส่วนห้องนอนนะครับส่วนบริเวณนอนของห้องนอนใหญ่ก็คือห้องนอนตรงนี้นั่นเองครับ ในบริเวณของห้องนอนตรงนี้นะครับก็ได้ติดตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะดีไซน์คุมโทนเอาไว้นะครับเข้ากับตัวบ้านมากเลยนะครับพวกเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็มีเอาไว้ให้อย่างเพียบพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์นะฮะที่เป็นระบบฝังฝ้าเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยห้องนอนเนี่ยจะเห็นจะมีกระจกทั้ง2ด้านเลยนะครับคือจะเห็นทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็ตรงบริเวณส่วนของสระว่ายน้ำด้วยครับ บริเวณของห้องนอนตรงนี้นะฮะก็จะมีระเบียงนะครับที่สามารถเดินออกไปตรงโซนบริเวณทางด้านหน้าบ้านได้นั่นเองฮะอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนแรกนะครับว่าตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีระแนงที่แบบเป็นไม้ๆซี่ๆใช่ไหมครับตรงบริเวณตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้เทียมนะครับที่เขาได้ตกแต่งคุณสามารถเปิดปิดได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบานเลื่อนคุณสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับเลื่อนได้ถ้าต้องการบังแสงหรือบังแดดนะครับหรือต้องการความเป็นส่วนตัวคุณก็สามารถเลื่อนปิดมาตรงบริเวณห้องนอนได้ครับ ถัดมาเลยครับก็จะเป็นบริเวณห้องนอนที่2บนชั้น2ก็คือห้องนี้นะครับ สำหรับภายในห้องนอนนี้นะฮะที่จริงดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตัวห้องนอนใหญ่หรือห้องนอน master เลยนะครับแต่ว่าขนาดห้องเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าห้องนอนนี้ก็จะแบ่ง2ส่วนเหมือนกันก็คือในส่วนของตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนนอนนะครับแล้วก็จะมีโซนของ walk-in closet เล็กๆนะครับwalk-in closet ก็จะเล็กกว่าในบริเวณของห้องนอนใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับแต่การดีไซน์การตกแต่งการ built-in เนี่ยก็จะใช้โทนสีแล้วก็การคุมโทนที่เหมือนกันครับ ถัดมาบริเวณตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet นะครับหรือโซนตู้เสื้อผ้าแล้วก็โซนห้องแต่งตัวครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำภายในห้องนอนนี้นะฮะห้องน้ำห้องนี้ก็จะแบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้นะครับแต่ว่าห้องน้ำห้องนี้จะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำเหมือนกับห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยตรงนี้ก็จะแบบเป็นแบบปกตินะครับธรรมดาเลยไม่ได้แบบระบบน้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนห้องนอนใหญ่นะครับ ความพิเศษอีกส่วนหนึ่งของชั้น2ครับคือมีระเบียงนะฮะบนชั้น2ที่เป็นขนาดใหญ่เลยครับ terrace หรือระเบียงตรงนี้เนี่ยที่จริงมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับคุณสามารถตั้งโต๊ะนะครับมาปิกนิกนะฮะมานั่งเล่นบริเวณโซนนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้เนี่ยทางเจ้าของที่ก่อสร้างเองเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถต่อเติมทำเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับอาจจะสามารถก่อผนังนะครับทำเป็นผนังกระจกนะฮะอลูมิเนียมกระจกก็ได้ครับเพื่อจะให้เข้ากับดีไซน์ภายในบ้านฮะสำหรับใครที่ต้องการห้องเพิ่มเติมนะครับคุณก็สามารถที่จะมาต่อเติมบริเวณนี้เพิ่มเติมได้นั่นเองครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้แล้วก็อยากได้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมหรืออยากเข้ามานัดเยี่ยมชมคุณก็สามารถขอ location กับทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเยี่ยมชมบ้านอื่นๆของเราผ่านทาง website cmlovehome.com ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตแล้วก็ทีมงานเชียงใหม่เลิฟโฮมทุกท่านขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ครับวันนี้ฮะโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ